ขณะที่ออกทะเล ลูฟี่พบกล่องลูกกระสุนปืนใหญ่ในห้องเก็บของ Going Merry จึงนำมันขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือ นามิพบสถานที่บนแผนที่ที่พวกเราสามารถไปฝึกยิงปืนใหญ่ได้ นี่ทำให้ลูฟี่ตื่นเต้น ตอนนี้จะย้อนกลับไปในวัยเด็กของโซโลกันนะครับ โซโลเป็นหนุ่มน้อยล่าป้ายโดโจ เมื่อโซโลท้าทายโคชิโร่เจ้าของเขาก็ยอมรับ แต่เสนอให้คุอินะลูกสาวเป็นคู่ต่อสู้แทน โซโลคว้าดาบไม้จำนวนมากเต็มมือเต็มปากเพื่อเตรียมตัวประลอง เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นโซโลไม่สามารถเอาชนะคุอินะได้ทำให้โซโลล้มลงกับพื้นทิ้งอาวุธทั้งหมดไป โซโลลุกขึ้นและทำท่าเทคนิคสองดาบอันยอดเยี่ยม สิ่งนี้ทำให้เกิดความประหลาดใจที่เห็นได้ในตัวอาจารย์และลูกสาว จึงถามโซโลว่าเคยฝึกเคนโดมาก่อนหรือไม่ โซโลอธิบายว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาจับดาบไม้ โซโลพุ่งเข้าหาคุอินะและถูกตีเข้าที่ระหว่างตา มันจบลงด้วยการพ่ายแพ้ โซโลเข้าร่วมโดโจและสาบานว่าสักวันเขาจะเอาชนะคุอินะให้ได้คุอินะบอกโซโลว่าเขาจะต้องฝึกฝนอีก 2-3 ปีจนกว่าจะสามารถต่อสู้ด้วยดาบ2เล่มได้ โซโลฝึกฝนตัวเองจนเหน็ดเหนื่อยในแต่ละวัน ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวหรือหนาวเหน็บก็ตาม นอกจากการตีท่าฝึกแล้ว โซโลยังต่อสู้กับลูกศิษย์ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ในโดโจได้อย่างเชี่ยวชาญ ฉากหนึ่งที่โดดเด่นคือโซโลยืนอยู่บนก้อนหินคู่หนึ่ง โดยมีลำธารไหลผ่าน ใช้ปากกัดผูกไว้กับก้อนหินขนาดใหญ่ด้วยเชือก และเขาค้างอยู่ในท่านั้น เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อในการกัด เช่นเดียวกับขาและลำตัว ขณะที่เขากำลังฝึกฝนก็เห็นคุอินะเฝ้าดูจากเงามืด โซโลแพ้การต่อสู้ครั้งที่ 2,000 ให้กับคุอินะ จากนั้นเธอก็เรียกเขาว่าอ่อนแอ นักเรียนชายที่อายุน้อยกว่าแสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่อ่อนแอและสามารถเอาชนะนักเรียนชายที่เป็นผู้ใหญ่ได้ จากนั้นพวกเด็กๆก็ถามโคชิโร่ว่าได้ให้การฝึกอบรมพิเศษแก่ลูกสาวไหม เขาอธิบายว่าไม่ใช่ เธอแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเอง ต่อมาคุอินะได้ยินพ่อของเธอคุยกับชายอีกคนหนึ่งว่านักดาบหญิงมีอุปสรรคมากมาย และเขาจะไม่ปล่อยให้เธอสืบทอดโดโจ สิ่งนี้ทำให้เธอโกรธอย่างเห็นได้ชัด และเธอก็บุกเข้ามา และอ้างว่าเธอจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และเธอสมควรได้รับมรดกโคชิโร่ตอบอย่างใจเย็นว่าผู้หญิงไม่สามารถเป็นเลิศในโลกได้ สิ่งนี้ทำให้ดวงตาของเธอเคลือบด้วยความตกใจและเธอก็เดินออกไป คุอินะนั่งอยู่ริมถนนกลางดึกดูเหมือนจะร้องไห้ โซโลเข้าหาและท้าทายเธอโดยถือดาบคาตานะโลหะจริงคู่หนึ่งแทนดาบไม้ที่เคยใช้ในการต่อสู้ครั้งก่อนคุอินะยอมรับคำท้าและเข้าไปในศาลเจ้าของครอบครัวเธอและไปเอาวาโดอิจิมอนจิมาดวลกัน ในการแลกเปลี่ยนครั้งแรกโซโลสามารถตัดผมบางส่วนของเธอออกด้วยใบมีดที่สองของเขา หลังจากต่อสู้ไประยะหนึ่งโซโลหายใจหอบอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่คุอินะไม่หายใจแรงเลย เธอแสดงความคิดเห็นว่าดาบสองเล่มต้องหนักและเขายังขาดความแข็งแกร่ง ในการตอบสนองต่อคำตอบที่หยาบคายตามปกติของโซโล คุอินะพุ่งเข้าหาและสามารถปลดอาวุธทั้งสองของเขาได้ด้วยการเหวี่ยงขึ้นเพียงครั้งเดียว ขณะที่เขานอนหงายอย่างหมดหนทาง เธอก็เข้าไปเพื่อจบสกอร์ แต่จงใจกดอิจิมอนจิลงบนพื้นห่างจากแก้มเพียงนิ้วเดียว คุอินะปลอบใจโซโลว่าเมื่อโตขึ้นโซโลจะแซงหน้าเธอได้ในที่สุดคุอินะบอกโซโลว่าผู้หญิงไม่สามารถเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกได้ โซโลไม่เห็นด้วยและท้าทายให้เธอแข่งขันและดูว่าระหว่างเราใครจะเป็นนักดาบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก่อนกัน คุอินะยอมรับ คุอินะได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องอย่างกระตือรือร้นในขณะที่เอาชนะนักเรียนชายที่เป็นผู้ใหญ่ เห็นโซโลออกกำลังกายแปลกๆอีกครั้ง โดยเขาถือดัมเบลไว้ในปากในขณะที่ดึงเชือกคู่หนึ่งลงมาที่กิ่งไม้เพื่อยกก้อนหินคู่หนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เมื่อถึงจุดนี้เมื่อมีลูกศิษย์เด็กเดินเข้ามาด้วยหน้าตาผอมแห้งเพื่อบอกโซโลว่าคุอินะตายแล้ว คุอินะเสียชีวิตจากการตกบันไดห้องเก็บของในขณะที่มองหาหินลับมีดคาตานะของเธอ หลังจากงานศพของเธอ อาจารย์ขอบคุณโซโลที่เข้าร่วมโดโจ มันกระตุ้นให้คุอินะฝึกฝนอย่างหนักที่สุด โซโลขอดาบคาตานะของคุอินะ เขาสาบานว่าจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุอินะ เพื่อเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อาจารย์ฝากวิญญาณและความฝันของคุอินะไว้กับโซโล8 ปีผ่านไปถึงเวลาที่โซโลต้องออกจากโดโจเพื่อทำตามสัญญานั้นกลับมาที่ปัจจุบันลูฟี่และอุซบฝึกยิงปืน อุซบยิงเข้าเป้าในครั้งเดียว พวกเขาโดนใครบางคนโดยไม่รู้ตัว โยซาคุ ต่อมากลับไปที่ห้องโดยสาร กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกำลังคุยกันเรื่องการเพิ่มสมาชิกลูกเรือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือคนทำอาหาร เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายบนดาดฟ้าเรือ ลูฟี่ก็ออกไปตรวจสอบ จอนนี่คนที่คู่หูของเขาถูกโจมตีกำลังหาทางแก้แค้น โซโลจำเสียงของจอนนี่ได้ พวกเขาเป็นเพื่อนกันในสมัยที่ยังเป็นนักล่าโจรสลัด โซโลถามจอนนี่ว่าทำไมเขาถึงอยู่คนเดียว และโยซากุอยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้ก็จบลง